คดี กรณีของการเกิดเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองแล้วหลังจากนั้นเมื่อมีการสลายการชุมนุมเมื่อปี ห้าสาม สิบเก้า พฤษภาคม มีการเผาสถานที่โดยเฉพาะเซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
นะครับ รวมถึงห้างเซ็นซึ่งก็อยู่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์และก็รวมถึงบริเวณโรงหนังสยาม ตรงสยามสแควร์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับศาลแพ่งมีคำพิพากษาให้บริษัทเทเวศประกันภัยจ่ายเงินชดเชยให้บริษัทเซ็นทรัลพัฒนา เจ้าของเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะฮะ สามพันเจ็ดร้อย ล้าน
ค่ะ
เมื่อวานนี้อีกสองที่ครับ ศาลแพ่งมีคำพิพากษาให้เทเวศประกันภัย จ่ายเงินประกัน ให้กับห้างเซ็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้าน
พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน
อ๋อขอไหมฮะ หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านหรือเกือบเกือบ
ค่ะ
สองพัน ล้าน
ค่ะ
ขณะเดียวกันศาลแพ่ง ก็ยังมีคำพิพากษาในอีกคดีหนึ่ง ให้ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจ่ายเงินชดเชยค่าประกันให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
กรณีเผาโรงหนังสยาม
ค่ะ
เหตุผล ของคำพิพากษาทั้งสามคดีเนี่ยนะ ตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมกรณีของเซ็นทรัลเวิลด์ เมื่อวานนี้กรณีของห้างเซ็นและกรณีของโรงภาพยนตร์สยาม ศาลแพ่งให้เหตุผลเดียวกันนะครับที่ประกันปฏิเสธการจ่ายโดยอ้างว่าเป็นการก่อการร้ายนั้น ศาลแพ่งเห็นว่าไม่ใช่การก่อการร้าย เป็นการก่อการจลาจล เพราะฉะนั้นบริษัทประกันภัยต้องจ่าย อันนี้นอกจากจะถูกมองในมุมการเมืองนะครับท่านผู้ชมฮะว่าศาลแพ่งมีคำวินิจฉัยมีคำพิพากษาว่าไม่ใช่เหตุการณ์ก่อการร้าย ในมุมของชาวบ้านที่ผมมองต่อไปด้วยเนี่ยน้องไบรท์ฮะ
ค่ะ
บรรดาร้านค้าต่างๆที่ท่านทำมาค้าขายในช่วงก่อนหน้าแล้วก็เกิดเหตุการณ์ สิบเก้า พฤษภา ไม่ว่าจะเป็นแถวโรงหนังสยามซึ่งก็จะมีร้านค้าอีกมากมายถูกไหมฮะน้องไบรท์ฮะ
ถูกค่ะ ใช่ หลายร้านมาก
ผู้ประกอบการร้านค้าในห้างเซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอะไรนะฮะเซ็นเตอร์วันน่ะ
อืมอืม
ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายจุดนะฮะซึ่งเกิดเหตุการณ์เผาหลังจากการยุติการชุมนุมไปเมื่อ สิบเก้า พฤษภาคมปี ห้าสาม ผมกลับมองในมุมนี้ว่า ผู้ประกอบการต่างๆท่านใช้บรรทัดฐานนี้ได้เลยนะฮะ เพราะท่านเสียหายถ้าใครทำประกันเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ประกันไม่จ่ายเนี่ยนะฮะ ศาลแพ่งมีคำพิพากษาสามสถานที่ในเหตุการณ์เดียวกันว่า ไม่ใช่ก่อการร้าย ประกันภัยต้องจ่าย มองในมุมนี้เนี่ยนะฮะ คนพ่อค้าแม่ค้าที่ทำมาหากิน ใช้มาตรฐานเดียวกันนี้ครับท่านผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นอกจากมิติในทางการเมืองแล้วเนี่ย มันยังมิติมีมิติในมุมของการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ เพราะประกันเขาอ้างเหตุผลว่ามันเป็นข้อยกเว้นตามกรมธรรม์ประกันภัยว่าถ้าก่อการร้ายไม่จ่าย นะฮะ แต่ศาลแพ่งมีคำพิพากษาสามคดีแล้วเนี่ยนะฮะสถานที่สำคัญทั้งสิ้น นะฮะ ทบทวนอีกทีหนึ่ง เซ็นทรัลเวิลด์ห้างเซ็น
ค่ะ
สยาม
ค่ะ
ไม่ใช่การก่อการร้าย แต่เป็นกรณีของการจราจร เดี๋ยวจะมาไล่เรียงเหตุผลของศาลแพ่งนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นมุมหนึ่งก็ต้องยินดีในเบื้องต้นกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้า จะอยู่จุดไหนก็ตามนะฮะท่านผู้ชมฮะที่ท่านเสียหายไปเนี่ยน้องไบร์ทครับ
ค่ะ
ประกันต้องจ่ายนะฮะ